บางทีเราอาจจะ ย่อระยะเวลาในการพัฒนากลไกยีนและพันธุกรรม ใน ระบบนิเวศและระบอบสิ่งแวดล้อม โดยพัฒนา system หรือระบบการดำเนินชีวิต มันเป็นแพ็กเกจ เป็น บทสำเร็จรูป เพื่อการยังชีพและอยู่อาศัยบนโลกนะ <laughs> สำหรับมนุษย์มีหลายชนชั้นนะแต่หลายบางชนชั้นเนี่ยต้อง take care บางชนชั้น ก็คือศักยภาพและ ความสามารถของธรรมชาติ เพราะฉะนั้น อยากจะเรียนว่า เราทุกคนมีสิทธิเสนอความคิดเห็นสำหรับรัฐ หรือระบบนิเวศของเราเอง โดยเราตัวเราและ สังคม ซึ่งการดิ้นรนและไขว่คว้าของเราอาจจะประสบความสำเร็จสำหรับ แนวคิดหรือนิยาม